วันนี้ Story Lover ซีรีย์น่าดูมารีวิวซีรีส์ให้ฟัง คำเตือน คลิปนี้มีการสปอย โปรดรับฟังด้วยวิจารณญาณก่อนรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ เรื่องย่อซีรีส์ My Page in the nineties วันที่หัวใจเผลอรัก เมื่อสตรีมเมอร์สาวด้านความรัก หลุดเข้าไปในนิยาย เธอจึงทุ่มสุดตัวในภารกิจเอาชนะใจประธานขาโหดยุคเก่า เก้าสิบ เพื่อให้ได้กลับมาสู่โลกความจริง ชื่อเรื่องซีรีส์ My Page in the nineties วันที่หัวใจเผลอรัก 突然的喜欢 แนว โรแมนติก ออฟฟิศ แฟนตาซี ผู้กำกับ หลินจือปิง ผลงานล่าสุดกำกับซีรีส์โอบกอดฝันสู่วันพรุ่งนี้ ช่องทางการออกอากาศ Tencent Video จำนวนตอน ยี่สิบแปด ตอน ช่วงเวลาออกอากาศ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ซับไทยถูกลิขสิทธิ์ วี ที วี เรื่องย่อซีรีส์ My Page in the nineties บอกเล่าเรื่องราวของหลินหวนเอ๋อ รับบทโดย หวังยุ่ยเหวิน สตรีมเมอร์สาวชื่อดังในปี สองพันยี่สิบห้า บังเอิญหลุดเข้าไปในนิยายรักยุคโบราณ และได้พบกับประธานจอมเผด็จการปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อย่างเกาไห่หมิง รับบทโดยเฉินซิงซุย ซึ่งภารกิจสุดหินที่เธอต้องทำคือการพิชิตใจเขาเพื่อให้ตัวเองหลุดออกจากโลกหนังสือให้ได้ แต่แล้วความสัมพันธ์ที่ชวนหวั่นไหว ก็ทำให้หลินหวนเอ๋อเริ่มลังเลใจว่าเธอจะอยู่ในนิยายต่อหรือจากเขาไปตลอดกาล นักแสดงซีรีส์ My Page in the nineties หวังยุ่ยเหวิน รับบทเป็น หลินหวนเอ๋อ หลินหวนเอ๋อ สตรีมเมอร์สาวชื่อดังในปี สองพันยี่สิบห้า ผู้มั่นใจในตัวเอง กล้าหาญ เฉลียวฉลาด วันหนึ่ง เธอบังเอิญหลุดเข้าไปในนิยายยุค เก้าสิบ และได้รับภารกิจให้เข้าหาเกาไห่หมิง ประธานจอมเผด็จการ เพื่อทำให้เขาตกหลุมรัก และขอเธอแต่งงานให้ได้ เธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ผ่านภารกิจประจำวัน และภารกิจใหญ่ที่สุดเพื่อให้หลุดออกไปจากโลกของหนังสือ เฉินซิงซุยรับบทเป็นเกาไห่หมิง เกาไห่หมิง ประธานบริษัทสุด perfect เขาเป็นที่อิจฉาของผู้คนมากมาย ทั้งรูปหล่อและร่ำรวย แต่ลึกๆแล้วเขากลับถูกครอบครัวควบคุมและกดดันอยู่เสมอ แม้แต่เอิงแต่งงานที่ถูกกำหนดให้กลายเป็นสัญญาทางธุรกิจ แต่เมื่อเขาได้พบกับหลินหวนเอ๋อ สาวผู้สดใสที่เข้าหาเขาอย่างกล้าหาญ ชีวิตธรรมดาและเคร่งเครียดของเขาก็เปลี่ยนไป ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์ พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
学会长大。
我不是天生强大，只是被逼得不能垮。苦日子继续来吧，我早就准备好迎战每一个明天。